วันนี้ แกงเลียงกุ้งสดค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ลวกกุ้ง ลวกกุ้งก่อนค่ะ กุ้งเดือดแล้วค่ะ ตักกุ้งออกก่อน ใส่เครื่องแกงเลียงค่ะ ใส่กุ้งสดตำลงไปค่ะ ปรุงรสนิดหน่อย อย่าใส่มากนะคะ กะปิมันเค็ม สักครู่พอเดือดก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ รอให้ฟักทองสุก ค่อยใส่บวบลงไปค่ะ ตามด้วยบวบค่ะ เห็ดฟางค่ะ ใส่เห็ด จะมีน้ำเห็ดออก ตรงนี้ค่ะ มันหวาน หวาน หวานโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องใส่ผง ไม่ต้องผงชูผงนัวนะคะ ไม่ต้องใส่ เพียงแต่แค่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่ใบตำลึงลงไปค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ ตกแต่งด้วยกุ้งค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จพร้อมรับทานแล้วค่ะ แกงเลียงถ้วยนี้ขอมอบให้คุณป้าแม้วค่ะ